สวัสดีครับ อ่าวันนี้เราจะมาดู นะครับ ทำวิธีการนะครับ เสมอปั่นไดเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้ ผมต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับให้กับเครื่องนะครับ คือเรา จะเอาวิธีง่ายๆนะครับ ของผมนะครับ ใช้ ปั๊มน้ำตู้ปลานะครับ นะครับ ต่อเข้ากับไดนะครับไดของเราจะมีสองพอร์ตนะครับ ก็แยกออกมานะครับ คือเอาปั๊มน้ำตู้ปลาเนี่ย มาต่อเข้าเครื่องยนต์นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ คือใช้ฝาหม้อน้ำเก่าเจาะนะครับใช้จุ๊บ มอไซค์นะครับ ที่เราถอดออกจากยางนะครับ นี่นะครับ เจาะเข้าไปนะครับเพื่อเอาน้ำเข้านะครับ แล้วจากนั้นก็น้ำออกก็ออกมาทิ้งนะครับเพื่อเป็นการบายพาสน้ำบนนะครับ เพื่อ การให้เครื่องยนต์เบาขึ้นนะครับปั๊มน้ำตู้ปลามันก็จะทำงานได้นะครับ แต่พอดีตัวนี้ยังเป็นตัวเล็กหน่อยนะครับตัวใหญ่ ผมใช้งานมาพักนึงแล้วมันมันก็เริ่ม อาการน้ำไม่ค่อยออกก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวเล็กเลยมันต้องสำรองนะครับแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่มันจะเอาถังไปตั้งที่นู่นได้เลยนะครับแรงดันมันสูงกว่านะครับ จากที่บ่อนะครับ อันนี้ก็เป็นสามนิ้วสี่แรงนะครับ ถ้าฟังเสียงเครื่องนะครับ ก็จะหนักๆนิดๆนะครับแต่น้ำมันก็จะออกดีก็สามนิ้วสามแรงนะครับ ไดซิงโคนะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังเช็คนะครับ ก็ชีวิตมาถ้าใช้ได พญานาคนะครับ สิบโลเนี่ย วันหนึ่งผมใช้ประมาณยี่สิบกว่าลิตรนะครับ ยี่สิบสามลิตรแต่พอมาเปลี่ยนมาเป็นเราเอาซิงโคมาปั้นนะครับ ก็ วันหนึ่งก็ประมาณสิบสิบห้าลิตรนะครับ วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ผมเติมไป นะครับกะลอนครึ่งนะครับเนี่ยคืนนึงกะลอนครึ่ง นะครับตีไปสิบกว่าลิตรก็คือเบากว่า ไดพญานาคนะครับก็เลยดูว่าความแตกต่างมัน อันนี้น้ำจะไม่พุ่งนะครับเพราะผมเอาไอ้ตัวนั้นไปไปไปลาไว้นะครับตรงนี้เหล็กเหล็กเหล็กผูกนะครับ แล้วกดสายไว้มันก็เลยจะไม่พุ่งมันก็เลยจะอั้นจะไม่ไม่ไม่พุ่งไปนะครับ แต่ถ้าเหล็กออกมันจะพุ่งไปไกลกว่านี้นะครับมันก็เลยดูน้ำไม่พุ่งเท่าไหร่ นะครับก็คือเป็นแนวทางนะครับว่าให้ใบพัดให้เครื่องยนต์เบาร้อนลงนะครับหน้าร้อนนี่มันร้อนมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนประเก็นไปแล้วนะครับ วิทวิทมาวิทมานานนะครับก็เลยเพิ่งเพิ่งรอบนี้ก็เลยเพิ่งเปลี่ยนประเก็นไปใหม่นะครับ ก็เลยมาเทส ทำชุดบายพาสมาใช้ดูนะครับ เพื่อใครสนใจนะครับ วิทย์นานๆร้อนๆนะครับ สามารถทำบายพาสได้ง่ายๆนะครับ เพราะเราปั่นไฟสองร้อยยี่สิบอยู่แล้วนะครับ ปั๊มน้ำตู้ปลาก็ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ต่อสายทำแบบผมได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ใคร ทำดูนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์เบาร้อนดูได้นะครับ จะได้ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับ ก็จะประหยัดน้ำมันได้อีกนิดหน่อยนะครับ ใช้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ เราชาวนาด้วยกันนะครับ ก็ต้องหาวิธีการนะครับทำให้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ไม่เสียหายนะครับ ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆชมนะครับ เผื่อใครจะทำ ไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ